นักร้องอีสานอินดี้สุดฮอตขวัญใจพ่อยกแม่ยกครูเต้ยอภิวัฒน์เป็นอีกหนึ่งคนที่เจอเรื่องดราม่าหนักๆมาตลอดล่าสุดก็ตกเป็นข่าวคดีขึ้นโรงพักถูกเต็นท์รถหลอกซื้อรถหรูงานนี้เดินทางมาเคลียร์ข่าวผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาจบลงด้วยดีเพราะได้ทนายเจมส์ช่วยเคลียร์นอกจากนี้ยังขออัปเดตเปิดใจเรื่องลับจากใจ เหตุใดต้องปิดเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องลูกและเมียอยู่หลายปี วันนี้มีทุกคำตอบมานั่งเคลียร์ ทำไมที่ผ่านมาถึงปิดเรื่องครอบครัวอยู่หลายปี เพราะว่าตอนนั้นมันมีดราม่าเยอะมีทั้งเรื่องดราม่าคบซ้อนและดราม่าไม่ไปสอนหนังสือ และก็มีเพจต่างๆด่ายับเลยแล้วถ้าเราลงเรื่องแต่งงานลงเรื่องมีลูกเราต้องโดนด่าอีกแน่นอน ก็เลยเงียบไว้ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดคนว่างด้วย ก็เลยพิมพ์ด่ายับเลยว่างงานครับ ตอนนั้นรับมือกับภรรยายังไงบ้าง ที่ต้องปิดข่าวไว้ ก็ร้องไห้เลยครับเกิดมาไม่เคยเจอใครด่าเยอะขนาดนี้ อย่างน้อยๆก็แค่ทะเลาะกับเพื่อนในห้องเรียน แต่อันนี้คนคอมเมนต์ด่าเยอะเลยครับ เป็นคนไม่ดีโกงกินภาษีอย่างนั้นอย่างนี้ ตอนนั้นก็เครียดมากเลยครับ มันทรมานขนาดไหนที่เปิดเรื่องลูกไม่ได้ก็เครียดมากครับ อยากให้เขามีชีวิตปกติ เพราะตอนที่เขาอายุได้หนึ่งขวบคือปิดลูกไม่ได้ไปไหนเลย ลูกก็อยู่ได้แค่ในบ้านเคยไปทะเลแค่ครั้งสองครั้งเองครับไปก็ต้องไปเช่าบ้านแบบ ไพรเวท กลัวใครเห็น ไปโรงพยาบาลก็ต้องไปแบบลับๆล่อๆ แต่ว่าที่โรงพยาบาลเขาดี เขาแบบว่าไม่ปล่อยข้อมูลไม่ได้ให้ใครรู้ง่ายๆผ่านมาหนึ่งปีก็เลยสัญญากับเขาว่าถ้าครบปี จะเอามาเปิดให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รู้กัน ทำไมถึงเลือกที่จะเปิดให้ เอฟ ซี เป็นกลุ่มแรกที่รู้ คือเขาเป็นกลุ่มแรกที่ support เราเขาน่าจะต้องรู้เรื่องนี้ก่อน เพราะถ้าพวกพี่ เอฟ ซี เขารับได้ยังไงเราก็ happy ตรงนี้ครับ แต่ว่าก็มีคิดนะครับว่ามันจะต้องออกมามีสองด้าน ด้านที่ไม่ดีและด้านที่ดี กลัวเขาจะรับไม่ได้แล้วมาว่าลูกเราจากที่เห็นดราม่าดราม่าพอเปิดเรื่องลูกมาคนก็จะไปบูลลี่เด็ก หน้าตาเด็กอะไรแบบนี้ เหตุการณ์วันนั้นที่เราเปิดตัวกับแฟนคลับไปเป็นไงบ้าง โอเคเลยครับทุกคน happy ครับทุกคนเอ็นดูน้องครับอีกอย่างก็มีบางกลุ่มเขาก็รู้ว่ามีน้องอะไรแบบนี้ก็คอยช่วย support เราไม่ทำให้เป็นเรื่องให้เป็นข่าวเพราะว่าพี่ เอฟ ซี กลุ่มที่เหลือคือคนที่เขาสนับสนุนเราจริงๆครับ โล่งใจมากครับทุกวันนี้คนไปคอนเสิร์ตก็จะถามหาลูกอยากดูน้องดีไซน์ไหมว่าอยากเป็นคุณพ่อแบบไหน ยังไม่ได้คิดเลยครับเราก็พร้อม support เขาทุกอย่างครับตามใจมากเลยครับแต่ตอนนี้เขายังเป็นเด็กเดี๋ยวโตมาก็จะสอนว่าการจะได้อะไรมาต้องทำอะไรก่อนด้วยตอนนี้เขายังเด็กก็จะ spoil หน่อยเขาเป็นผู้หญิงด้วยก็หวงแต่ว่าพอเขาโตมาถึงตอนนั้นเราก็น่าจะปล่อยวางแล้วอยากให้เขาเป็นคนดีไม่ต้องเก่งมากแต่รักครอบครัว